หน้า 639 ค่ะ ความหมายและความสำคัญของรายงานการวิจัยค่ะ การรายงานผลการวิจัยโดยทั่วไป การเตรียมและการเสนอรายงานการวิจัยนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากเลย และก็สำคัญที่สุดด้วยนะ ในกระบวนการวิจัย ต้องไหมคะ คือถ้ารายงานถูกเรียบเรียงมาไม่ดี ก็จะทำให้ความพยายามที่ใช้ในการรวบรวม และก็วิเคราะห์ข้อมูลนั้นสูญเปล่า ต้องไหมคะ และดังนั้นจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะคะ ที่ครูจะส่งมอบต่อในเรื่องของความรู้ให้กับคุณเนี่ยนะ จุดประสงค์หลักของวิดีโอนี้นะคะที่ครูจะส่งมอบความรู้สู่คุณ ก็จะเป็นเน้นไปที่อะไรคะ ให้คำแนะนำในการเตรียมรายงานการวิจัย ซึ่งเป็นการนำเสนอการวิจัยให้กับผู้ฟังที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ควรที่จะครอบคลุมทั้งรายงานด้วยการเขียนและก็การพูดด้วยค่ะ เนื่องจากทั้ง2วิธีนี้นะคะ มักจะถูกนำไปใช้ในโครงการวิจัยได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวนะคะ โดยผู้บริหารส่วนใหญ่นะคะได้รับเนื้อหาของโครงการวิจัย โดยรายงานที่ถูกเขียนขึ้นมา จะมีการนำเสนอการประเมินผลการวิจัยของผู้บริหารนั้นด้วยค่ะ จะขึ้นอยู่กับการนำเสนอดังกล่าวเท่านั้น วิธีการวิจัยที่ดีที่สุดในโลกจะไม่มีประโยชน์ต่อผู้บริหารเลย ถ้านักวิจัยทำรายงานการวิจัยนั้นอย่างมักง่ายค่ะ รายงานการวิจัยนะคะจะเป็นกระบวนการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในกระบวนการวิจัยทุกชนิดเลยค่ะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากผลการปฏิบัติงานในกระบวนการวิจัยทั้งหมดนี้นะคะ จะต้องนำมารายงานเพื่อให้เจ้าของทุนวิจัยหรือว่าผู้ที่ใช้ผลงานวิจัยในการปฏิบัติการใช้เพื่อเป็นเครื่องมือประกอบการตัดสินใจค่ะ มีความสำคัญมากเลยนะ ตลอดจนผู้สนใจทั่วไปทราบถึงผลการปฏิบัติงานตามกระบวนการวิจัยทั้งหมดอย่างละเอียดถูกต้อง และยังช่วยให้ผู้อ่านรายงานผลการวิจัย สามารถอ่านได้รวดเร็วขึ้น เข้าใจง่าย เกิดความพอใจชื่นชมในผลงานนั้นนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถใช้ประโยชน์จากงานวิจัยด้วยการนำผลงานวิจัยมาช่วยประกอบการตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ด้วยค่ะ ซึ่งรายงานการวิจัยนี้นะคะก็คือการแสดงผลงานวิจัยที่ด้วยวิธีการเขียนนะคะ แล้วก็เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะในรูปของรายงานนั่นเองนะคะ หรือการบรรยายปากเปล่า หรือทั้ง2วิธีประกอบกัน เพื่อให้ผู้ฟังแล้วก็ผู้อ่านผลงานวิจัยนั้นนะคะ สามารถที่จะทำอะไรคะนำเอาผลงานการวิจัยเนี้ยไปใช้ได้ตามวัตถุประสงค์นั่นเองค่ะ ตามหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ เช่น รายงานผลการวิจัยการตลาดที่เสนอต่อผู้บริหารเนาะของบริษัทที่ต้องการเป็นไปในรูปแบบสั้นกระทัดรัด แต่เอื้ออำนวยต่อการวางนโยบายนะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของผู้บริหารค่ะ หน้า 140 ความสำคัญของรายงานการวิจัยค่ะ รายงานการวิจัยมีบทบาทสำคัญ 3 ประเด็นดังนี้นะคะ 1 ค่ะ เป็นเครื่องมือในการเสนอข้อมูลที่ได้รับจากการวิจัย ผลการวิจัยนะคะจะนำเสนอข้อมูลที่ได้จากกระบวนการวิจัยทั้งหมดแล้วนะคะ ยังรวมถึงการเสนอวิธีการวิเคราะห์ข้อมูล และข้อเสนอแนะ แนวทางการปฏิบัติจากข้อมูลที่ได้รับนะคะ ดังนั้นผลงานวิจัยจึงเปรียบเสมือนสิ่งพิมพ์ที่ใช้เป็นแหล่งอ้างอิง ในกรณีที่มีข้อมูลในอดีตเกี่ยวกับงานวิจัยนะคะ อย่างเช่น ในการทำวิจัยทัศนคติของผู้บริโภค น้ำเกลือแร่ในเขตจังหวัดที่อยู่ในแผนขยายตลาด จะสามารถนำรายงานผลงานวิจัย ทัศนคติของกลุ่มผู้บริโภค น้ำดื่มเกลือแร่นะคะ เฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครมาอ้างอิงในการทำโครงการวิจัยอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ประเด็นที่2นะคะ เป็นมาตรวัดคุณภาพของงานวิจัยค่ะ เนื่องจากรายงานผลงานวิจัยเป็นสื่อชิ้นเดียวนะคะ ที่ผู้อ่านผลงานวิจัยจะสามารถทราบถึงรายละเอียดของโครงการวิจัยคุณได้ถูกไหม ดังนั้นค่ะ ข้อมูลที่ได้จากการวิจัยนะคะ ผู้อ่านรายงานการวิจัยจะพิจารณาคุณภาพของงานวิจัยได้กว้างๆ 5 ประเด็นดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ การวิจัยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ 2 ค่ะ หลักการและเหตุผลประกอบการตั้งสมมติฐาน หรือข้อตกลงเบื้องต้นที่ตั้งขึ้นน่าเชื่อถือ และถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่ค่ะ 3 ค่ะ กระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล และตีความหมายถูกต้องเป็นที่น่าเชื่อถือหรือไม่ 4 ค่ะ ผลการวิจัยพิสูจน์ได้ตามหลักวิธีการทางวิทยาศาสตร์หรือไม่ 5 ค่ะ งานวิจัยเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านหรือต่อสาธารณชนในแง่ใดบ้าง สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นเกณฑ์การวัดคุณภาพของผลงานวิจัยแบบกว้างๆค่ะ ที่ล้วนแล้วแต่จะสามารถที่จะวัดได้ถูกต้องไหมคะ แล้วจากรายงานทั้งสิ้นในเวลาเดียวกัน รายงานผลการวิจัยนอกจากจะเป็นมาตรวัดคุณภาพของงานวิจัยแล้วนะคะ ยังเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสามารถของผู้ทำวิจัย ตลอดจนความคิดและความพยายามที่นักวิจัยได้ทุ่มเทให้กับการวิจัยนะคะ ทุ่มเทให้กับการวิจัย และแสดงถึงคุณภาพของนักวิจัยนั่นเองค่ะ ประการที่ 3 ค่ะ เป็นตัวชี้แนวทางปฏิบัติในอนาคตนะคะ รายงานผลการวิจัยที่ดีและน่าเชื่อถือค่ะ เป็นตัวบ่งชี้ถึงแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องและทันต่อเหตุการณ์นะคะ ทั้งนี้เนื่องจากการกำหนดแผนปฏิบัติการจำเป็นต้องใช้รายงานผลการวิจัยเป็นแหล่งอ้างอิงค่ะ เป็นตัวชี้แนะความน่าจะเป็นเครื่องมือช่วยในการคาดการณ์อนาคตได้ด้วยนะคะ เช่น ผลการวิจัยพบว่าสตรีในวัยทำงานที่มีอำนาจการซื้อสูง แต่ไม่มีเวลาเดินหาซื้อสิ่งของด้วยตนเอง เป็นข้อมูลที่ทำให้บริษัทผลิตผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะคะ เช่นเครื่องสำอางนะคะ หรือว่าชุดชั้นในอะไรประมาณนี้นะกำหนดแผนปฏิบัติการการตลาดนะคะ โดยใช้พนักงานขายแบบขายตรง ซึ่งเป็นบริการที่ดึงตัวลูกค้าในสินค้าที่จำเป็นต้องเลือกด้วยตนเองนะคะ เช่น พนักงานบริษัทข้าราชการเป็นต้นค่ะ ซึ่งไม่มีเวลาและโอกาสที่จะเลือกซื้อ ได้ด้วยตัวเอง นี้เป็นแผนปฏิบัติการที่ถูกต้องและทันต่อเหตุการณ์จึงเกิดขึ้นจากผลการวิจัยที่ดีและเชื่อถือได้นั่นเองนะคะ แล้วในปัจจุบันในส่วนของผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ นอกจากจะบริษัทจะใช้พนักงานขายตรงแล้วถูกไหมคะ ตอนนี้ยังมีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ในส่วนของออนไลน์ให้ได้จับจ่ายใช้สอยกันมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น Shopee Lazada กลุ่มนี้ค่ะ บริษัทอาจจะใช้ช่องทางนี้ในส่วนของการเข้าถึงโดยตรงกับลูกค้าได้ด้วยนะคะ